มาดูที่คันนี้นะครับ คันจมเลยครับ โอ้โหอยู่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  ดึงแล้ว โอ้ยใหญ่อุ้ยใหญ่มากใหญ่มาก โอ้ยนี่อยู่อยู่อยู่ โอ้ลูกโอ้ใหญ่อยู่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์แล้วก็ แม็กกับพานมิตรนะวันนี้ ในพานปักเบ็ดอีกแล้วใช่ไหม หากินริมถนนเนาะ
กินริมถนนนี่ก็
ก็เพิ่งจะได้มาลงครับเพราะว่า ฝนตกทั้งวันทั้งคืนครับ จังหวัดตราดใช่ไหมนายพาน โอ้
ตกทั้งวันทั้งคืน
ทำอะไรก็ยากครับช่วงฝนลงหนักๆเนี่ย ก็วันเนี้ยฝนมันครึ้มๆแหละแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตกครับ มาจัดกันสักคลิปหนึ่ง มาดูที่หมายนะครับเนี่ย หมายเป็น ริมถนนเป็นร่องรางน้ำคูน้ำไปเรื่อยครับหมายเดิมๆแหละ เวลาที่มาปักเนี่ยตอนนี้ก็หกหกโมงเย็นแล้วนะครับ ใกล้จะทุ่มละแสงเริ่มจะหมดแล้วครับ เหยื่อก็ใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับนุ่นด้านหลังในพานเป็นทุ่งนาข้าวนะ ก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศเนาะการปักนะครับระหว่างไม้เนี่ย ให้ดูกันสักหน่อยแล้วเดี๋ยว ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเนี่ย ตอนมาเก็บกู้แล้วกันนะตามไปลุ้นในกันครับคลิปนี้จะเด็ดไม่เด็ด
ตกทุกวันเลย
นี่ ว่าจะปิดกล้องแล้วนะครับพอดีพี่เขาดูคลิปอยู่นี่เขามาดักปูมา นี่นี่นี่เดี๋ยวให้นายพรานเปิดให้ดูโอ้โหแม่เจ้าด้วย ได้กี่ตัวพี่
ได้อยู่สี่ห้าตัวเองมั้งครับ
โอ้ยดูอ๋ออันนี้ครับ
โอ้ใหญ่นี่
ไอไอเนี้ยไซส์กำลังเนี่ยอันนี้อันเนี้ย
โอ้ ย อันเนี้ยเกือบนิ้ว
แต่อันนู้นใหญ่อยู่ แล้วที่สำคัญเนี่ยไอตัวนี้ครับโอ้โห
ตัวนี้ข้าวสารถังนึงนะครับเนี่ย
เออใช่อย่างน้อยเนี่ยถ้าแบบราคาดีๆช่วงที่เขาซื้อแพงๆเนี่ย น่าจะไปนู่นเนาะหลาย
สองร้อยกว่าบาท
สองสามสองร้อยสามร้อยนะ
ครับสองร้อยกว่าบาท
โอ้นี่ <laughs> เจอกันครับคนหากินเนี่ย เรามาปักเบ็ดริมถนน
ผ่านห้องไหนครับเนี่ย
นี่เองวางตรงที่สะพานนี่เอง
หัวคลองนี่ใช่ไหมพี่
ผ่านห้องแดง
อ๋อ นี่นี่นี่แหมเห็นปูตัวใหญ่เลยต้องถ่ายเลยครับโอ้โหใหญ่มาก อ่าเดี๋ยวเราไปปักเบ็ดของเราต่อครับแล้วเดี๋ยวมาตัดกันอีกทีนี่ตอนมากู้หัวค่ำเลยนะ มาครับ ได้เวลาละ ช่วงนี้ก็ น่าจะเกือบเกือบสามทุ่มแล้วครับ มา เดินกู้เบ็ดกันฮะ โดนไม่โดนได้ไม่ได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวรู้กันครับผม มาดูคันนี้ครับ ในพานเรียกแล้ว โดนเหรอ
โดนโดนโดน
ดูนะ ป่าบัวใช่ไหมเนี่ย
ปลาบัว ปลาอะไรก็ไม่รู้
มีไซส์ป่ะ ดึงแรงไหม เดี๋ยวดูก่อนครับ
จับให้ละมา
อ่ะได้ได้ได้ อยู่ป่ะ โอ้ยใหญ่ ใหญ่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 ปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้ ฉากที่คุ้นเคยมาอีกแล้วครับ <laughs> ดึงได้แล้วก็ขึ้นถนนนะ ดุกด้านนะครับ ไซส์กำลังเลย นี่ อ่า แต่ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแรกครับ ปลาฉลาดใหญ่เนี่ย มันกัดเบ็ดและตายครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายช็อตมาให้ชมเนาะ อ่ะสองตัวแล้วครับ คืนนี้
ฮะ เออออกแล้วออกแล้ว
เอา <laughs> ปลดยากใช่ไหม
อาจจะออก
เอาไปครับ ไปดูกันต่อ เอาแม็กมาแล้ว
โดน
โอ้ แม็กมาอีกคันนึง โอ้โห ตัวนี้
งอมาเลย
ปลาหมอนาครับ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยอะ แต่ตายแล้วนะ อ้าว บวกสามครับ จุดเดียวสามตัวติดๆเลยนะในพาน
อืม อืม ไม่แต่เข้าลึกๆทั้งนั้นเลย
จุดเดียวเนี่ยโดนสามตัวใกล้ๆกันเลยนะครับ อ่ะ
สามตัวละ
ไปต่อไปต่อ <laughs> จุดสุดท้ายนะครับ ใต้สะพาน ในพานว่าไม่โดนใช่ป่ะ แม็กอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็คำนี้จบแล้วครับ น่าจะได้สามสี่ตัวนี่แหละ เดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านครับผม ก็มาดูสรุปปลาทั้งหมดนะ ฝนลงพอดีเลยครับ คืนนี้ได้ไม่เยอะครับห้าตัว แล้วก็ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งปลาฉลาดนะครับนี่ แล้วก็ปลาหมอสองตัว แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนหนึ่งตัวครับ ไอช็อตเล็กๆอย่างเงี้ย ปลามันติดเบ็ดละตายก็ไม่ได้เก็บให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่จะ ถ่ายช็อตปลาดึงดึงดิ้นดิ้นนะนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีตอนเช้าแล้วกันครับว่าจะได้อะไรเพิ่มบ้างเนาะ คืนนี้ก็แยกย้ายกันก่อนครับ มาเก็บเบ็ดกันนะ เมื่อคืนได้ไว้สี่ห้าตัวครับ เดี๋ยวไปดูเช้านี้ว่า จะโดนเพิ่มอีกบ้างไหมนะครับ มาดูที่คันนี้นะครับ มีลุ้นมีลุ้นนี่ คันจมเลยครับ โอ้โห ตัวยังอยู่ปะอ่ะดูเลยครับ มาลุ้นกันนะ มีลุ้นอยู่คันแรกครับ
อยู่อยู่
โอ้โหอยู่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 
ขึ้นรถไหมนะ
ดึงแล้ว โอ้ยใหญ่อุ้ยใหญ่มากใหญ่มาก ดูดูดูขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โห โอ้โห โอ้ยดึงเยิบเยิบที่ไหนได้แม็กยกหน่อยยกยก
ไม่ขึ้นหรอกเนี่ย
ไอ้ยกที่เชือกโอ้โหดูเว้ย โอ้ยใหญ่จริงครับตัวนี้ ปลาดุกยักษ์เลยเนี่ย
อ้วนตับเลยอ่ะ อ้วนเลยอ่ะ
โอ้โห
ติดติดดีอ่ะ ไม่หลุด
ใหญ่เท่าแขนเลยในพาน เอ๊เป็นพวกรัสเซียอะไรหรือเปล่านะในพานนะ
อ่าน่าจะ
เพราะว่ามันใหญ่เกินนะครับโอ้โห กำไม่รอบหรอกเนี่ย ดู กำหัวแล้วกันครับเนี่ยดู โอ้โห เอา จะปลด
เป็นโลตัวเนี่ย
เป็นกิโลนะตัวนี้นะ
เป็นโลวะ
สงสัยจะเป็นปลาดุกรัสเซียครับอย่างนี้
ปลาดุกของ
ที่ไหน
รัสเซียแน่นอน
โอ้โห
เต็มหัว
เช้ามา เช้ามานี่เก็บมาสิบกว่าคันแล้วนะนายพาน ไม่มีโดนนะครับมาโดนตัวแรกนี่ใหญ่เลย ไปครับ <laughs> ไปต่อไปต่อ มาดูที่คันนี้ครับ คันงงอีกแล้วนี่ เนี่ยพันป่าผักบุ้งน้ำยังขุ่นอยู่เลยครับ อยู่ไหม โอ้ยนี่อยู่อยู่อยู่โอ้ยใหญ่ใหญ่โอ้ยไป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  โอ้ โอ้ย ช่อนใหญ่ครับโอ้ไปแล้ว นู่นนู่นนู่น ดูไว้ครับโอ้โห ขึ้นบกอย่างไวนะ โอ้ เช้ามาโดนแล้วครับดุกใหญ่หนึ่ง แล้วก็ช่อนใหญ่หนึ่งครับ ตัวนี้กำเลย ไม่รอบครับโอ้ ใหญ่จริงใหญ่จริง สองตัวนี่ แทบคุ้มเลยนะในพานนะ <laughs> โอ้ อ่ะเบ็ดยังไม่หมดครับยังไปดูกันต่อ เหมือนจะโดนอยู่นะคันนี้ครับ โอ้ ปลาดุกเหรอ แต่เหมือนจะตายครับ โอ้ พันป่า หญ้าสไตล์เลยนะครับ แต่ตัวสวยอยู่ แหมตัวนี้เสียดายด้วยนะในพาน ตายเฉยเลย ปลาดุกอุยด้วยเนาะ ดูครับหัวป้านเลยนะ อืม ตัวที่สามครับ เอาไปก่อน ไปให้ยายดูเผื่อยังทำปลาเค็มได้ฮะ คันนี้ปลายคันมุดน้ำอีกแล้วครับ โอ้ใหญ่ ปลาดุกครับ โอ้โห น่าจะตาย ตายป่ะ ตายแล้วนะครับ นี่ ดุกด้านดุกด้าน โอ้แต่ตัวนี้ยังเพิ่งตาย ยังดำอยู่เลยอ่ะ ยังสดอยู่ครับ นี่ครับ ยังสดปิ๊งๆแบบนี้ เอา ตัวที่สี่แล้วนะครับ เมื่อคืนไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะนายพรานเนาะ มาหมานเช้านะ ไปต่อครับยังไม่หมด <laughs> โอ้เยอะแล้วนะเยอะแล้ว <laughs> เอามาดูคันนี้ยังไงครับ ไป สายนี่ หันขึ้นมาหาบกนี่คันงงเข้าหาฝั่งครับ เนี่ยมาอยู่ริมตลิ่ง โอ้นู่นโอ้ใหญ่อยู่ ปลาช่อน โอ้โห เกือบจะขึ้นบกอยู่แล้ว หลุดเหรอ โอ้โหหลุดพอดีเลยครับ อ้าวตัวนี้เกือบเกือบ โอ้ยกมา ยกมาเสร็จแล้วหลุดเลยใช่ไหม
อืมขึ้นบกพอดีเลย
เกือบอดแล้วครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยลืมแล้วนายพัน ที่ห้าที่หกแล้วเนาะ อ้าวช่อนใหญ่อีกหนึ่งตัวครับ นี่ <laughs> สุดท้ายมาจบกันที่ ใต้สะพานเหมือนเดิมนะครับ เงียบเหรอนายพาน อ่ะก็จุดนี้นี่ ก็จะเก็บเบ็ดครบแล้วนะครับเดี๋ยวไป สรุปปลาทั้งหมดกันอยู่ที่บ้านแม็กอยู่ฝั่งนู้นฮะ แม็กโดนไหม ไม่โดนนะครับ อ่ะไปครับ ก็มาดูปลาทั้งหมดของคลิปนี้กันนะครับ นี่อันนี้ได้เมื่อหัวค่ำนะ ห้าตัวครับ เมื่อหัวค่ำเนี่ยไม่เก่ง <laughs> ได้น้อยหน่อยนะ ส่วนรอบเช้าครับมาดู นี่ของจริงอยู่นี่ครับ โอ้ยมีแต่ใหญ่ๆนี่ ปลาดุกสามปลาช่อนสองนะครับแล้วก็ ที่สำคัญดูปลาดุกตัวนู้นเดี๋ยวชั่งกันหน่อยฮะว่าจะหนักสักเท่าไหร่
โอ้ยหนึ่งเด้
เอา ดูครับ เนาะ โล โลหนึ่งนะโลฝาครับเนาะ น่าจะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววางขยับให้ดีนิดนึง อ่ะจะ ทำมืออ่อนๆไว้ <laughs> นี่ โอ้โลฝาครับผมประมาณโลหนึ่งอ่ะ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าใหญ่เป็นสถิติเราเลยครับ ตั้งแต่ปักเบ็ดมายังไม่เคยได้ปลาดุกใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับโอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริง ก็เดี๋ยวผมจะเอาปลา ไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับรวม ทั้งหัวค่ำทั้งเช้าก็โอ้ถือว่าหมานอยู่ครับคลิปนี้ อ่ะไปครับ ก็มานะครับ มาหาคุณยายสุดสวย <laughs> ทำอะไรยาย
งั้นปลาดุกทอดจ้ะ
หั่นปลาดุกทอดเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูปลาดุกยายนะนี่ ปลาดุกที่ ตัวใหญ่โลหนึ่งนะยาย
จ้ะ
เรากลัวมันจะเหนียวนะยายเนาะ
จ้ะ
เราก็เลยจะแล่เอาแต่เนื้อแบบนี้ใช่ไหมยาย
จ้ะ
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวไปทอดก่อนนะครับเราจะมาทำเมนูกัน ส่วนตัว เอกระดูกตัวหัวเนี่ยเดี๋ยวยายเอาไว้แกงส้มใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะก็เดี๋ยวรอ ยายหั่นสักแป๊บครับแล้วเดี๋ยว ไปทำครัวกัน จากนั้นจะเอามาทอดแบบนี้นะครับ น่าจะเหนียวแน่นอนนะยายเพราะว่าหนังขดขนาดเนี้ยนะครับ <laughs> ทอดแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ มาครับมาเริ่มกัน <laughs> ยังไม่ได้ถามแม่ครัวเลยว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรครับยาย
ผัดเผ็ดปลาดุกจ้ะ
ผัดพริกปลาดุกใช่ไหม
จ้ะ
อ่า ผัดพริกปลาดุกหรือว่าปลาดุกผัดพริกนะครับ เหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันเลย
เหมือนกันนะ
ไม่ถูกกันเลย
เอาพริกไปผัดแล้วก็เติมน้ำนิดๆนะยาย
จ้ะ
อืม ครับ ใส่น้ำตาลนะยาย ตามด้วยเหยาะน้ำปลา รสราชานะครับ เมนูนี้เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะยาย
จ้ะ
ใส่แต่ผงปรุงรสรสราชาครับ จากนั้นใส่เนื้อปลา ปลาดุกที่เราทอดกรอบไว้ครับ ใบมะกรูดกับพริกไทยอ่อนนะ
จ้ะ
แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกนะครับ ดูครับ ผัดแห้งๆร่วนๆแบบนี้นะยายเนาะ
จ้ะ
น่ากินมากๆครับ เมนูนี้นี่ เมนูร้านอาหารดีๆนี่เองนะยายนะ โอ้โห ดูครับ เอาให้หมด เอาให้หมด <laughs> อ่ะ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปชิมด้วยกันครับ มาครับ กินข้าวเช้า อืม ไข่พะโล้ยายนะ <laughs> มาลองกันครับ เหนียวไม่เหนียว <laughs> นี่ เอาเครื่องใส่หน่อยครับ มา อืม พอทอดกรอบแล้วเนี่ย ไม่เหนียวเลยครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ทอดเนี่ย เอาไปผัดสดๆเนี่ย เหนียวแน่นอนเพราะปลาตัวมันใหญ่เนาะ ผัดพริกเมนูนี้เนี่ย ถ้ามีพริกไทยอ่อนน่ะ ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพิ่มความอร่อยเลย อืม ก็ ใครยังไม่ได้กินข้าวเช้าเนี่ย กินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั้นๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ยัง หมานเหมือนเดิมนะครับกับการปักเบ็ดริมถนนเนาะ โอเคงั้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย